สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับที่ ผมได้พูดออกไปนี้อาจจะไม่ใช่ ถูกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นความที่ผมเข้าใจแล้วก็ที่ผมศึกษามานะว่าเป็นยังไงนะครับผมผมก็จะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับหรือในกลุ่มของพวกคนขับโซนิกหรือว่าหลายๆคนที่โพสต์มาใต้คอมเมนต์ของ YouTube นะครับว่า สายเส้นนี้อุดได้ไหม สายเส้นนี้ มีไว้ทำอะไร หลายคนนะครับที่มีคำถามคำถามนี้อยู่ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคผมก็จะมาบอก สาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่า สิ่งที่เขาสร้างออกมาสายนี้นะครับมันคือสายอะไรนะครับผมอ่าไอ้นี้เพื่อนๆสังเกตไว้นะครับว่าสายเส้นนี้นะครับ มันจะต่อไว้กับกรองอากาศนะครับในกรณีที่เราใส่กรองอากาศอยู่ ในหม้อกรองครับผมอ่า นะครับก็คือมันต่อของมันปกติอันนี้เป็นระบบที่รถสร้างมาปกตินะครับ ส่วนใหญ่คนวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่เราแต่งรถกันเราก็จะถอดกรองอากาศออกถูกต้องไหมพอพอถอดกรองอากาศออก เส้นนี้เราก็ต้องเหลือไว้หรือบางคนไม่ไม่มีเส้นนี้ก็เปิดรูไว้ตรงที่แคร้งเครื่อง อ่านี่ผมอธิบายนี่อ่าคร่าวๆก่อน อ่าหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนึกภาพให้ออกนะครับว่าแคร้งเครื่องของเราเนี่ย อ่าในแคร้งในแคร้งเนี่ย ถ้าเราไม่มีรูเนี้ย มันมันมันจะเป็นแบบรูแบบตันตันเลยใช่ไหมครับไม่มีทางออกเลยสังเกตไหม รูนี้ก็เลยสร้างมาเพื่อประโยชน์ที่ผมจะเล่านี่แหละครับว่าประโยชน์ของมันคืออะไรอ่าเพื่อนๆลองนึกภาพให้ออกนะครับก็คือว่าอ่าลูกสูบอ่าอันนี้ในกรณีที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นก็คือจังหวะอัดสุดหรือจังหวะจุดระเบิดนั่นเองเพื่อนๆเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับ อ่าพอลูกสูบเคลื่อนที่ลง ก็คือจังหวะดูดนั่นเอง พอจังหวะดูดเพื่อนๆนึกนึกภาพออกไหมครับว่าตอนที่ลูกสูบมันเคลื่อนที่ลง แรงดันที่ลูกสูบมันดัน ดันลงมาเข้าในห้องเครื่องนะครับ อ่าอากาศ ที่มันมาจากการเคลื่อนที่ลงของลูกสูบเนี่ย เขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าแรงดันใต้สูบครับเพื่อนๆนึกนึกให้ออกนะครับแรงดันใต้สูบมันก็จะดันอ่าพวกอากาศที่ลูกสูบมันเคลื่อนที่ลงเนี่ยดันออกมาทางรูที่เขาสร้างออกมานี่แหละครับ อ่าแล้วเข้าไปในกรองอากาศ อ่าอันนี้ยังนึกทันอยู่นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆนึกสภาพว่าถ้าไม่มีท่อตัวนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ลง มันไม่มีทางออกถูกไหม มันก็จะไปดันพวกอ่าซีลต่างๆ หรือว่าดันอะไรที่มันจะออกให้ได้อะครับผม พวกนั้นแหละครับ มันจะทำให้เกิดอาการ รั่ว ง่าย ที่สุด เหมือนกับว่ามันไม่มีทางออกมันตันมันตื้อมันพยายามหาทางออกให้ได้นะครับผม อ่า นั่นเอง สายนี้ก็คือตอบโจทย์ต่อสิ่งที่เขาสร้างออกมาก็คือนั่นแหละครับ อากาศที่มันเกินมาจากลูกสูบดันลง มันก็จะดันออกมาเข้ากองอากาศ แต่ที่มันเข้ามากองอากาศ มันไม่ได้มาอากาศอย่างเดียวนะครับเพื่อน มันจะมีละอองน้ำมันมาด้วย อ่านึกออกใช่ไหมครับ ละอองน้ำมันนี่แบบ มันเป็นเล็กๆนะครับ ละอองแบบ ละอองน้ำมันเลยครับ และเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีว่าตรงกองอากาศเนี่ย มันจะมีไอ้เขาเรียกว่าตัวดัก อ่า ตัวดักน้ำมันอยู่ เป็น ใสๆ เป็นติ่งๆออกมาครับ นั่นแหละครับผม มันคือตัวดักน้ำมันที่มาจากตัวแคร้งเครื่องที่มันดันออกมานั่นเอง แต่อากาศอ่ะ มันก็นำกลับไปใช้ แล้ว เวลาลูกสูบมันเคลื่อนที่ลงก็คือจังหวะดูดเนี่ย นั่นแหละครับ มันก็จะเอาอากาศตรงนี้ครับผม เข้าไปในห้องเผาไหม้อีกรอบนึง เหมือนกับว่ามันเป็นวัฏจักรหมุนเวียนนะครับ แค่เขาสร้างมาเพื่อให้แบบให้เกิดประโยชน์ท่านได้มากที่สุดนะครับผม เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ย ประโยชน์ของมันอ่ะมันต้องมีนะครับเพื่อนๆ มันไม่มีนี่คือมันมัน มันไม่ใช่แน่ๆครับ เขาสร้างมามันต้องมีอะไรจุดประสงค์ของมัน ก็คือนั่นแหละครับ มันก็จะทำให้อ่าอากาศที่มันดันออกมา ก็กลับไปใช้แล้วหมุนเวียนอยู่นั่นแหละครับผม หมุนเวียนอยู่เรื่อยๆ หมุนเวียนอยู่เรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆนึกภาพออกไหม เวลาเพื่อนๆอุด นั่นแหละครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอก็คือหนึ่งเลย เครื่อง ร้อนง่าย เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะระบายที่เขาสร้างออกมาแล้ว อ่า ซีลต่างๆ ซีลน้ำมัน ซีลอะไรต่างๆ จะรั่วง่าย เพราะว่ามันถูกอ่าอัด ถูกดันทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน มันก็เลยทำการอ่าอัด อัด หาทางออกให้ได้ครับ รั่ว รั่วตามซีลต่างๆเนี่ย รั่วไปหมดเลย นี่แหละครับ เหตุผลเลยที่ทำไมก็ถึงสร้างท่อตัวนี้มา ผมแนะนำนะครับ อย่าอุดนะครับเพื่อนๆ อย่าอุดเด็ดขาดเลย เพื่อนๆปล่อยมันเถอะครับ เพื่อนๆจะปล่อยแบบอ่าแบบสายแบบนี้ก็ได้ แต่เพื่อนๆต้องทำใจว่าน้ำมันที่มันจะออกมาเนี่ย มันอาจจะเลอะอ่าส่วนตรงนี้เต็มไปหมดเลย อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเอาอ่าสาย สายมันมา เพื่อนๆก็ถอดตั้งแต่อ่าตัวที่อ่าแคร้งเลย น้ำมันมันก็จะซึมอยู่ตรงนี้แหละครับ มันก็จะออกแถวๆตรงนี้แหละ ก็จะเละๆหน่อยๆ แต่มันไม่ได้ออกมาเยอะนะครับ มันออกมาเป็นละอองละอองแค่นั้นเอง นี่แหละครับ คือสิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยเพื่อนๆต้องต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย ไม่มีส่วนไหนหรอกครับที่เขาสร้างออกมาแล้ว ไม่มีประโยชน์ นึกออกไหมครับ เหมือนกับตัวอ่าตัวบำบัดไอเสียที่เราถอดกันนี่เองนะครับ มันหลักการทำงานนี่เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ก็คือมันเอาอากาศเนี่ยกลับไปใช้ใหม่เหมือนกันเลย อ่าแต่ว่าไอตัวเนี้ย มันก็เป็นอ่าหน้าที่หลักของมันอีกหน้าที่หนึ่งที่ อ่าเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คือ ใครจะพูดว่าอ่าเป็นตัวระบายความร้อน เป็นตัวไอ้นู่นไอ้นี่มันมันถูกหมดนะครับ แล้วแต่คนเข้าใจ คือเอาง่ายๆมันมีรูออกทางแคร้งเครื่อง มันต้องระบายอยู่แล้วอ่าเพื่อนๆนึกออกให้ ให้มันเข้าใจตามไปด้วยนะครับผมอ่า แค่นี้แหละครับ ส่วนอ่าพวกอ่าที่ว่ามันเข้าไปในกรองแล้วมันจะมีตัวดักน้ำมันไอ้นั่นอ่ะเขาก็บอกแล้วนะครับในมาตรฐานนะครับผม ทำความสะอาดทุกๆอ่า สี่พัน กิโลเมตร แปดพัน กิโลเมตร ก็คือถอดมาแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เนี่ยครับก็คือในมาตรฐานของ Honda เขาระบุไปแล้วนะครับไอ้ตัวไอ้ตัว ไอ้กรอง ที่ดักน้ำมันใสๆอะครับผมอ่านั่นแหละสังเกตดูเพื่อนๆเวลาเปลี่ยนกรองอากาศเพื่อนๆจะเห็นว่าทำไม ในหม้อกรองเรามันเปียกมันแฉะเลอะน้ำมันนี่แหละครับไอ้ตัวนี้แหละ ที่มันเข้าไปในห้องเผาไหม้แต่มันไม่ได้เข้าไปเพราะอ่า มันไม่ได้เอาน้ำมันเข้าไปด้วยเพราะถูกไหม <laughs> น้ำมันมันถูกดักอยู่มันเอาอากาศนะครับเข้าไปอย่างเดียว โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสาระแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนสงสัยนะครับผมหลายคนมากๆเลยนะครับที่สงสัยผมก็เลยตัดสินใจว่าเออลองทำคลิปแบบนี้ดูดีกว่า เพราะว่า เผื่อมีคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมที่เข้ามาดูอยู่ผมก็อยากให้เขาแบบ ได้รู้นะครับว่า สิ่งที่เขาอุดไปเนี่ยมันไม่ดีเลยอ่าอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่มีสาระสำหรับบางคนอาจจะมีสาระเกี่ยวกับบางคนก็ อย่าว่าผมนะครับผมก็ผมมาทำคลิปเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเอง โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ